มีกรณีของหนุ่มอิสราเอลคนหนึ่งเขาไปร้องกับทางทนายตั้มค่ะเขาบอกว่าภรรยาของเขาเนี่ยไปติดพันกับทหารยศร้อยโท
ครับ
และปรากฏว่าเขาโดนทหารยศร้อยโทคนนี้ ยิงปืนใส่
เนี่ยนะครับ
ครับ
เคราะห์ดีมากๆที่รอดมาได้
ก็ครอบครัวแต่ว่าตำรวจกลับไม่ทำอะไรนะครับ
วันที่เขามาร้องทนายตั้มเนี่ยเขามากับลูกสาวนะคะ
ก็ย้อนกลับไปมิสเตอร์รูดี้เนี่ยเขาก็มาอยู่ประเทศไทยเนี่ย
ผู้ชายคนนี้เป็นชาวอิสราเอลอายุ 53 ปีแล้วนี่ลูกสาวค่ะเข้าร้องกับทนายตั้ม
เขามาเขามีทหารมาด้วยใช่ไหม
บอกว่า 6 สิงหาคมที่ผ่านมาถูกทหารยศร้อยโทซึ่งมาติดพันภรรยายิงปืนใส่แต่ว่าคดีไม่มีความคืบหน้าแล้วยังถูกล่ามที่พาไปแจ้งความเนี่ยแปลงสารแปลงข้อมูลบอกว่าตัวเขาจะไม่ติดใจเอาความทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยเขาต้องการจะเอาความเขา
ที่เห็นในบันทึกประจำวันนั่น
ครับ
ต้องการจะให้ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุดค่ะ ลูกสาวของผู้เสียหายเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าคุณพ่อเป็นชาวอิสราเอลคบหาแล้วก็จดทะเบียนอยู่กินกับแม่ซึ่งเป็นคนไทยเมื่อปี 2011 ที่พัทยาจังหวัดชลบุรีจากนั้น 3-4 ปีก่อนแม่ก็ชวนให้พ่อไปลงทุนทำร้านกาแฟที่สกลนครระหว่างนั้นเนี่ยที่นั่น ในหมู่บ้านก็มีการทำถนนทีนี้ทหารยศร้อยโทคนนี้นี่แหละที่เข้ามาควบคุมงานหลังจากนั้นทหารคนนี้ก็รู้จักกับแม่แล้วก็เริ่มมีสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันค่ะ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาวันเปิดร้านกาแฟทหารคนนี้ก็มาแต่พ่อเนี่ยไม่พอใจก็เลยเชิญให้กลับไปปรากฏทหารยศร้อยโทซึ่งลูกบอกว่าอยู่ในอาการมึนเมาด้วยไม่พอใจค่ะก็เลยชักอาวุธปืนออกมายิงลงพื้น4 นัดยิงใส่พ่ออีก5 นัด ทั้งหมดก็พากันไปแจ้งความที่สภ.สว่างแดนดินแต่ปรากฏว่าล่ามที่โรงพักแปลงสารบอกว่าพ่อไม่ประสงค์ไม่ติดใจเอาความค่ะ
ก็เขายิง
ถูกยิงเมื่อ 4 สิงหา
เขาเป็นทหารแล้วเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมายิงด้วยซ้ำแล้วเขาไม่ควรด้วยซ้ำอะค่ะ
จึงต้องมาร้องเนื่องจากไปแจ้งความในพื้นที่ก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะตำรวจก็ไม่
תגיד, התמרוק אמרו שלא יכולים לעשות שום דבר.
ทำอะไรเลย ตำรวจเขาบอกทำอะไรไม่ได้ค่ะเพราะว่าเหมือนที่นั่นทหารใหญ่กว่าตำรวจอะ
טען.
ก็คือคนแปลภาษาค่ะ
ล่าม
ใช่ค่ะล่ามแล้วก็พ่อหนูแล้วก็ฝั่งนั้นอีกสองคน
ล่ามเนี่ยเป็นคนของเขาเหรอ
ใช่ค่ะ
אף אחד לא יכול להסביר לי מה כתוב שם.
แล้วก็ไม่มีใครอธิบายให้พ่อหนูด้วยค่ะว่าในกระดาษใบนั้นเขาเขียนอะไรบ้าง
שאלתי אותם.
หลังเกิดเหตุเนี่ยพ่อพาลูกย้ายกลับมาอยู่
ครับ
เนี่ยนะครับ
บ้านที่พัทยาแล้วคือกลัวเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เห็นบอกว่าตอนนี้คุณพ่อเริ่มมีแนวคิดเดี๋ยวจะกลับอิสราเอลจะพาลูกกลับไปด้วย
ก็ครอบครัวแต่ว่าตำรวจกลับไม่ทำอะไรนะครับ ก็ย้อนกลับไปมิสเตอร์รูดี้เนี่ยเขาก็มาอยู่ประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ทนายตั้มบอกแบบนี้ค่ะว่าพฤติการของทหารยศร้อยโทรายนี้จะมีความผิดในข้อหาพยายามฆ่าพกพาอาวุธปืนแล้วก็บุกรุกยามวิกาล
เขามาเขามีทหารมาด้วยใช่ไหม ที่เห็นในบันทึกก็แน่นอนครับว่าเป็นอาญาแผ่นดินนะครับยังไงตำรวจก็ต้องดำเนินการ
ส่วนพนักงานสอบสวนที่รับแจ้งความอันนี้อาจจะผิดตามมาตรา
นะจะมาอ้างเป็นทหารแล้วไม่ดำเนินคดีไม่ถูกต้อง
157 ได้ เดี๋ยวจะเอาเรื่องไปร้องกับผู้บังคับบัญชากะจะให้เอาผิดทั้งวินัยและอาญาเลยนะคะ
เราจะแจ้งเฉพาะคนคือลุง หรือว่าคนที่ตามมาด้วยแล้วก็ล่ามจะเอาด้วยไหมครับ
ส่วนล่ามที่บอกไปแปลงสารนะ
ก็เดี๋ยวเบื้องต้นคงจะเอา
อา
จำได้ไหม
ตัวเจ้าของเรื่องก่อนนะทหารลุงอะไรเนี่ยแหละนะครับ
น่าจะมีความผิดฐานแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จด้วยเดี๋ยวจะพาผู้เสียหายแจ้งความอีกครั้งด้วยค่ะ
แล้วก็ ตัวล่ามเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าการที่ไปแจ้งข้อ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้